สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเจ้าทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในห้องประชุมนะคะณคริสตจักรแห่งนิมิตอุทัยธานีด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่า Facebook นะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปยังหน้าเฟซของท่านนะคะ เพื่อเป็นการประกาศเรื่องราวของพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า ขอเรียนเชิญพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะคะ เข้ามาร่วมนมัสการด้วยกันนะคะ ให้เวลานี้เราจะหลับตาของเรานะคะ แล้วก็ นำใจของเราเข้ามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ให้เราสารภาพความผิดบาปของเรา ในเช้าวันนี้ให้เราเริ่มต้นด้วยความบริสุทธิ์ในการที่จะเข้ามาหาพระองค์ ขอให้เรานั้นสำรวจชีวิตจิตใจและความคิดของเรา ให้เราสารภาพ ในสิ่งที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม พระบิดาที่รักพระเจ้าในนามพระเยซู ขอทรงโปรดเข้ามาชำระชีวิตของข้าพระองค์ ชำระจิตใจความคิดพระเจ้าสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องและไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาพระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาวันนี้ลูกปรารถนา มีมือที่สะอาด มีใจที่บริสุทธิ์ อยากจะพบพระองค์อย่างง่ายๆในนามพระเยซู พระเจ้าขอทรงโปรดเข้ามาแก้ไขพระเจ้านิสัยที่ยังไม่น่ารัก ในสิ่งต่างๆที่ยังเป็นข้อบกพร่องของเราพระเจ้า ขอการเปลี่ยนแปลงใหม่ ขอการบังเกิดใหม่กับพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซู ฮาเลลูยา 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 เราขอกำลังที่สดชื่นสดใหม่ที่มาจากพระเจ้าด้วยกันพี่น้อง บางครั้งเราอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่เช้าวันนี้เราขอกำลังที่มาจากพระเจ้า ทั้งฝ่ายกายภาพและฝ่ายจิตวิญญาณ ตลอดทั้งสัปดาห์มีกี่ครั้งที่เราได้ลืมละเลยในการใช้เวลากับพระองค์ไปบ้าง แต่ขอให้วันนี้ให้พระเจ้าเติมเต็มภายในชีวิตและในจิตใจของเรา ให้เรานั้นที่จะเต็มล้นด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ขอการฟื้นฟูจากภายใน ฮาเลลูยา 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 สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซู ขอกำลังที่สดชื่นสดใหม่จากพระองค์ ทรงโปรดประทานให้กับข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพระเจ้าจากการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จากการอ่อนเพลียต่างๆพระเจ้า โอ้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอการฟื้นฟูจิตใจและจิตวิญญาณภายใน ให้เราเป็นเหมือนต้นไม้พระเจ้าที่เขียวสดอยู่เสมอพระเจ้า ให้เราเป็นเหมือนถ่านที่ร้อนอยู่เสมอค่ะแต่พระเจ้าที่อยู่ในเตาไฟ ฮาเลลูยา พระเจ้าให้จิตวิญญาณที่เหี่ยวแห้งและเหี่ยวเฉา พระเจ้าได้รับการรดน้ำได้รับการฟื้นฟูใหม่ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน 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 วันนี้ให้เราวางภาระของเราลง และให้เราเข้ามาหาพระเจ้าอย่างง่ายๆให้เราขอการสัมผัสและการเยี่ยมเยียนที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าพูดกับเราโดยตรงผ่านการนมัสการในวันนี้ด้วยกันให้เราพบพระเจ้า โดยการที่เรานั้นแสวงหาพระเจ้าร่วมกันในวันนี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาพระเจ้าองค์พระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดลูกขอสรรเสริญพระนามพระองค์พระเจ้าพระบิดาข้าพระองค์อยู่ที่นี่ขอทรงสัมผัสและเยี่ยมเยียนข้าพระองค์ทั้งหลายที่นี่พระเจ้าทรงโปรดแตะต้องและพูดคุยกับเราพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเยี่ยมเยียนเราข้าแต่พระเจ้าหนุนจิตชูใจเราให้เราเติบโตขึ้นผ่านการนมัสการรู้จักพระองค์มากขึ้นผ่านการนมัสการพระเจ้าในนามพระเยซูพระเจ้าอย่าเลยผ่านเราไปในวันนี้แต่ทรงโปรดแตะต้องใจเราทุกคนพระเจ้าให้เราได้ยินพระสุรเสียงที่มาจากพระองค์ขอการสัมผัสขอการหนุนจิตชูใจในนามพระเยซูคริสต์เจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน ให้เรายืนขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกันพี่น้อง พี่น้องวันนี้เราจะปรบมือเปล่งเสียงของเราโห่ร้องแห่งความยินดีแด่พระเจ้าเอเมนไหมคะ เอเมนเราวางโทรศัพท์ลงวางภาระลงเราวางความกังวลใจลงสิ่งต่างๆที่อยู่ในหัวเราแต่ให้เรานั้นที่จะนำเสียงของเรามายกสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมคะ เพราะพระองค์เป็นผู้นำความยินดีเอเมน วันนี้เรามีชัยแล้วโดยนามของพระองค์ เรากำลังสรรเสริญผู้ที่ยังทรงพระชนอยู่ ให้เราปรบมือด้วยความชื่นชมยินดี พระองค์นำความยินดีท่วมท้นชีวิตล้นล้น พระคุณมาดังสายฝนหลั่งไหลนำใจชื่นบานเพราะพระองค์เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความชื่นชม เปลี่ยนละทองให้ล้นด้วยความเบิกบานเอเมน วันนี้พระเจ้าเป็นผู้ยกชูชีวิตของเราเราสูงขึ้นทางเดียวเอเมนไหมคะพี่น้อง พระกรชูชีวิตฉันให้ฉันก้าวสูงด้วยไป พระคำนำใจของฉันให้ล้นเป็นคำสรรเสริญเพราะพระองค์เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความชื่นชม เปลี่ยนละทองให้ล้นด้วยความเบิกบานเพราะพระองค์ เพราะพระองค์เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความชื่นชม เปลี่ยนละทอ นให้ล้นด้วยความเบิกบาน เอเมน พระองค์ทรงเปลี่ยนความเศร้าโศกให้เป็นความชื่นชมยินดีแล้วในชีวิตพี่น้อง วันนี้เราจึงมีชัยโดยนามขององค์พระเยซู เราจึงมีชัยในพระองค์ฮาเลลูยา เราจึงมีชัยในพระองค์เรามีชัยในพระองค์ เราจึงมีชัยในพระองค์ เราจึงมีชัยในพระองค์ฮาเลลูยา เราจึงมีชัยในพระองค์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 พระองค์เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความชื่นชมเมนเปลี่ยนละทองให้ล้นด้วยความเบิกบานเพราะพระเยซู เปลี่ยนทุกข์ให้เป็นความชื่นชม เปลี่ยนละทองให้ล้นด้วยความเบิกบาน ฮาเลลูยา พระองค์เปลี่ยนความเศร้าตมเป็นความชื่นบานแล้วเป็นไหมคะพี่น้อง วันนี้พระองค์ทรงนำเราไปแล้ววันนี้เรามีทุกอย่างเพียงพอเพราะว่าองค์พระเยซูเอเมนไหมคะ เพราะพระองค์ที่ทำให้เราได้มาสรรเสริญพระองค์อยู่ที่นี่ แสนชื่นบานเพียงใด เมื่อพระองค์ประทานพระวิญญาณทรงรับและโปรดให้ฉันมีเสรีภาพ มีสันติสุขเพียงใด เมื่อพระองค์ประทับในใจ ทรงรักและทรงช่วยฉันให้พ้นมนทินแสนชื่นบาน แสนชื่นบานเพียงใด เมื่อพระองค์ประทานพระวิญญาณทรงรับและโปรดให้ฉันมีเสรีภาพ มีสันติสุขเพียงใด เมื่อพระองค์ประทับในใจ ทรงรักและทรงช่วยฉันให้พ้นมลทิน ทำให้ชีวิตฉันมีเป้าหมายทำให้มีเพียงพอทุกสิ่ง เพราะความรักพระองค์ตราบนิรันดร์และพระวิญญาณทรงช่วยฉัน ความชื่นบานไหลล้นตลอดกาลสันติสุขไม่มียั้งอยู่ เพราะพระเยซู
ทรงประทับในใจของฉัน
แสนชื่นบานเพียงใด เมื่อพระองค์ประทานพระวิญญาณทรงรักและโปรดให้ฉันมีเสรีภาพแม้เรามีอิสระในการสรรเสริญพระเจ้า
สันติสุขเพียงใด
เมื่อพระองค์ประทับในใจ ทรงรักและทรงช่วยฉันให้พ้นมลทินทำให้ชีวิตฉันมีเป้าหมาย
ชีวิตฉันมีเป้าหมาย
ทำให้มีเพียงพอทุกสิ่ง เพราะความรักพระองค์ตราบนิรันดร์และพระวิญญาณทรงช่วยฉัน ความชื่นบานไหลล้นตลอดกาลสันติสุขไม่มียั้งอยู่ เพราะพระเยซูทรงประทับในใจของฉัน ทำให้ชีวิตฉันมีเป้าหมายทำให้มีเพียงพอทุกสิ่ง เพราะความรักพระองค์ตราบนิรันดร์และพระวิญญาณทรงช่วยฉัน ความชื่นบานไหลล้นตลอดกาลสันติสุขไม่มียั้งอยู่ เพราะพระเยซู เพราะพระเยซู เพราะพระเยซูผู้ให้การให้อภัยกับเรา
พระเยซู
ผู้ประทานความรักแก่เรา
พระเยซู
ผู้ประทานการปลดปล่อยมาสู่เรา
พระเยซู
เพราะพระเยซู พระเจ้าผู้ทรงเต็มไปด้วยชัยชนะ
พระเยซู
ทรงประทับในใจเพราะพระเยซูทรงประทับในใจเพราะพระเยซูทรงประทับในใจเพราะพระเยซูทรงประทับในใจของฉัน ฮาเลลูยาเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าของเราด้วยกัน เพราะพระเยซูเอเมนไหมคะพี่น้องที่ทำให้เราได้เข้ามาสรรเสริญพระองค์และทำให้เราได้รับชีวิตใหม่ ฮาเลลูยา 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 ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเป็นสันติสุขในชีวิตของเรา แม้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราก็ยังมีพระเจ้าที่เป็นความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา แม้เราเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นดังที่ใจเราคิดหรือสิ่งที่เราคาดหวัง แต่เราก็ยังมีพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา กอดพี่น้องไว้พระเจ้า เพราะพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราเลย วันนี้ให้จิตใจของเราพันผูกอยู่กับพระองค์เพียงผู้เดียว บางช่วงบางเวลาเราอาจจะละเลยกับพระองค์ไปบ้าง เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราให้ความสนใจ แต่วันนี้พระองค์เฝ้ามองดูเราอยู่ พระองค์ปรารถนาหัวใจที่ต้องการทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระองค์ปรารถนาดวงใจดวงน้อยๆที่จะมอบให้กับพระเจ้า สุดจิตใจและสุดวิญญาณของเราให้พระองค์เพียงผู้เดียว ร้องร้องบทเพลงนี้จากหัวใจด้วยกันพี่น้อง
จิตใจฉันมีพระเยซู
จะติดตามเรื่อยไปและรับใช้สุดใจ หากพระองค์เรียกหาฉันจะไป เพราะความหวังของฉันคือทำตามพระทัยสุดจิตใจขอติดตามหวังจะทำตามพระทัยทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่ฉันมีชีวิตฉันจะนำมาถวายพระองค์จะรับใช้สุดแต่พระองค์พอพระทัยวิญญาณฉันจะมีเพียงพระองค์ไว้ผู้เดียว ให้พระเจ้าด้วยกันพี่น้อง จิตใจฉันมีพระเยซู ตามเรื่อยไปและรับใช้ สุดใจ หากพระองค์เรียกหาฉันจะไป เพราะความหวังของฉันคือทำตามพระทัย สุดจิตใจ ขอติดตามหวังจะทำตามพระทัยทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่ฉันมี ชีวิตฉัน จะนำมาถวายพระองค์จะ รับใช้สุดแต่พระองค์พอพระทัยวิญญาณฉันจะมีเพียงพระองค์ไว้ผู้เดียว เพื่อชีวิตฉัน จะนำมาถวายพระองค์จะ รับใช้สุดแต่พระองค์พอพระทัยวิญญาณฉันจะมีเพียงพระองค์ไว้ผู้เดียว มีเพียงพระองค์ โอ้พระเยซู ให้เราร้องบทเพลงบทใหม่ถวายแด่องค์พระเยซู ร้องเพลงจากใจของเราให้พระเจ้าเป็นเพลงที่เราสรรเสริญพระองค์เป็นความในใจที่เราร้องกับพระองค์ ใช้เวลาพูดคุยกับองค์พระเจ้า โอ้ สุดจิตใจของข้าสรรเสริญพระองค์สุดจิตใจของข้าติดตามพระองค์
สุดจิตใจ ขอติดตาม
หวังจะทำตามพระทัยทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ที่ฉันมีสุดหัวใจของเรา สุดจิตใจ ขอติดตามหวังจะทำตามพระทัยทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ ที่ฉันมี ชีวิตฉันจะนำมาถวายพระองค์จะ รับใช้สุดแต่พระองค์พอพระทั วิญญาณฉันจะมีเพียงพระองค์ไว้ผู้เดียวชีวิตของเรา ชีวิตฉันจะนำมาถวายพระองค์จะรับใช้สุดแต่พระองค์พอพระทัยวิญญาณฉันจะมีเพียงพระองค์ไว้ผู้เดียว จะมีเพียงพระองค์ไว้ผู้เดียว จะมีเพียงพระองค์ไว้ผู้เดียว มีเพียงพระองค์ ใช่แล้วพระเจ้า พระองค์ผู้เป็นความมั่นคงในชีวิตของเรา เป็นที่พึ่งพา เมื่อข้าสับสน เป็นพระเจ้าที่ปกป้องเรา ผู้เดียวพระเจ้าที่ใจของเรายกให้พระองค์ ผู้เดียวที่ข้าพระองค์จะนมัสการ คือองค์ที่ยังทรงพระชนอยู่ นามพระเยซู พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่ที่นี่ โปรดสัมผัสข้าพระองค์ เยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์ โอ้พระเจ้าเราเทใจให้พระองค์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา พระองค์มั่นคง แม้ข้าหวั่นไหว ทรงนำข้าเดิน แม้เส้นทางยาวไกล อยู่ในพระหัตถ์ ข้าไม่พลาดพลั้ง มีเพียงองค์พระเยซู ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ ความมั่งมีในโลกา ไม่อาจเติมค่าให้เต็ม ดวงใจข้าต้องการเพียงพระองค์ ใช่แล้วพระเจ้าผู้ทรงเติมเต็มในชีวิตของข้าพระองค์ องค์พระเยซูผู้ทรงเติมเต็มในจิตวิญญาณของเรา ผู้เดียวที่ทำให้เราอิ่มจากการหิวกระหาย โอ้ เป็นที่พึ่งพา เมื่อข้าสับสน ชำระความบาป และให้เป็นผู้ชอบธรรม อยู่เคียงข้างข้า จนตลอดนิรันดร์ มีเพียงองค์พระเยซู มีเพียงองค์พระเย ซู ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ ความมั่งมีในโลกา ไม่อาจเติมค่าให้เต็ม ดวงใจข้าต้องการเพียงพระองค์ ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ ความมั่งมีในโลกา ไม่อาจเติมค่าให้เต็ม ดวงใจข้าต้องการเพียงพระองค์ มีเพียงพระองค์ มีเพียงพระองค์ พระเยซูคริสต์มีเพียงพระองค์ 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 พระเยซูคริสต์ มีเพียงพระ องค์เท่านั้น มีเพียงพระองค์ พระเยซูคริสต์มีเพียงพระองค์ พระเยซูคริสต์มีเพียงพระองค์ พระเยซูคริสต์มีเพียงพระองค์ผู้เดียว ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ความมั่งมีในโลกา ไม่อาจเติมค่าให้เต็มดวงใจข้าต้องการเพียงพระองค์ ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ ใจข้าไม่ต้องการผู้ใด มีเพียงพระองค์ความมั่งมีในโลกา ไม่อาจเติมค่าให้เต็ม